พาเข้าวัดของแท้พี่น้อง พาเข้าวัดของแท้ วัดบ่วัดเอาตาม FC ที่ขอมา อ้ายเรดมี่ลุงเขียวเนาะครับเนาะ แล้วก็คุณชินเทนหั่งเนาะครับเนาะ อ้ายเล่าแลนาย อ้ายแซมซักวาว อ้ายอารันจ้อยเสียกเนาะพี่น้องเนาะ อ้ายถือกล้องประคองชีวิต แต่ละซื่อนี่โพดอีหลีเด้ บ่แม่นเว้าเล่นนี่ ซื่อเพิ่นอีหลี
บ่ออกได้อีหลี
เออ แล้วก็อ้ายบรรจง อ้ายอีหยัง อ้ายบรรจงทองน้อยน่าจะอยู่บ้านผือ
อันนี้เนาะ
แล้วก็พี่น้องทุกคนทุกคนทุกท่านมาอยากมากินมาแซ่บมานวนกันกับพาเข้าพระพี่น้องผม นี่แหละ พาเข้าวัดหรือพาเข้าพระก็แล้วแต่ผู้ใดสิสะดวกเรียกเนาะครับเนาะ เอา มื้อแลง 6 โมงเฮาก็มาเจอกันอยู่นี่ครับ พระอาจารย์บ่าวมีเพิ่นบอกว่า เอา มาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งม่วนๆ อย่างแรกเลยหยังโก แจ่วแม่ออกเพิ่นให้
แจ่วครับ
นั่นโรงครัวพี่น้อง นั่นโรงครัว นั่นโรงครัว เอา นี่ปิ้งปลา เออ ไส้กรอกปิ้ง เพิ่นเอามาถวายเฮา อันใดเป็นตาแซ่บเฮาก็หยิบเอาก่อน แล้วก็ร่วมด้วยนอสวรรค์พี่น้องผม ร่วมด้วยนอสวรรค์พี่น้องผม จึงบ่จึงเบิ่งเอา นี่ ปิ้งไก่ ข้าวอยู่บาตรเฮาก็จกเอา พระอาจารย์บอกว่าอยากได้เท่าใดจกเอา หน่อไม้ต้ม โอ้ย บ่แซ่บป่วยดีโกเฮา
งานเยอะเนาะ ต้องหาหมอเพิ่นว่า คันปานนี่เนาะ
พาเข้าวัดของแท้พี่น้องผม วัดบ่วัดเบิ่งเอา จวดพี่น้องผม
มุมภาพนี่ก็
เอา มาอยากมากินนมัสการเด้อ บ่ได้ก็ได้ เอา ลุยเลยโก
แม่นบ่
แกะปิ้งปลานี่เป็นหยังโก
ว่า
แกะปิ้งปลาออกนี่ ว่าบ่นี่ จ้ำแจ่วก่อนเลย
บ่ต้องบอกเนาะ
จ้ำเกินปลาแดกวิ่งก็ได้ตัวแจ่วนี่
ปลาพันธุ์ซื้อบ่ โอ้ บ่แม่น
พันธุ์ซื้อหามาล่ะ
มื้อวานเพิ่นหาได้หลายอยู่ เพราะอันนี้ของวัดนะ เพิ่นก็มาใส่บาตรจังหันหรอวะ
นะ
วัดฝนก็ตก
พากันซื้อไปหามาขายมาปิ้งขาย
ครับ
เขาเจ้าไปซื้อของบ้านซื้อบ่าวมีบ่จำเป็นต้องไป
เพิ่นมา
ซื้อพานซื้อหยังเลย บ่าวมีก็มาลัดเอาอยู่วัด
เพิ่นมา แจ๋ว เพิ่นมาทานครับ เพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นก็หาได้กินเนี่ย เพิ่นก็มาทาน เข้าวัด เข้าวัด
โอ้
โอ้
แจ่วแซ่บ จวดจาดบาดคำ จัดไป
แจ่วครับผม บักพริกเผา บักพริกดิบนั่นละ ก็มันก็พอเพิ่ม
น้ำเปล่าของโกมิดเนาะครับเนาะ
ครับ
น้ำเปล่ามาใส่ คันบ่มีน้ำเปล่ามันก็บ่คล่องคอ ยอม ว้าว เอา
โอ้ ปลาไข่อย่างดีเลย
ปลาไข่
ปลาไข่
ใส่
ไข่มัน ไปดูมันนี่เนาะ เอาลองบ่าวมี เอาลอง
เอา ให้โกมิดกินซะ ข่อยมีแจ่วบ่คือเจ้า
จักยำ ยำง่ายบ่
ครับ
มากกว่านั้นโอกาสของเจ้านั่นก็
ครับ
มึงกันนะ
เป็นจังได๋
บ่ปานใด
เด็ด บ่ปานใด บ่มี มีขนาดเฮาไปขอมาสู่กินแล้วยังว่าบ่ปานใด
บ่ สิจ้ำแจ่ว
สิจ้ำแจ่ว
เออ ใส่
เออ เอา
เพราะว่ากินแต่มัน
เอา
บวกกับข้าวพร้อมกับแจ่ว
โอ้ แจ่วเขาพาคุยบ่ยะ
เอาคุยเนาะ บ่ติดเนี่ย
จังซั่นก็ได้บ่ยะ
แจ่วแบบไปเก็บบ่บองดอก
มา บ่าวมีสิกินหน่อสวรรค์ให้เบิ่ง ผู้ใดว่ากินบ่ได้อย่างนั้นที เดี๋ยวโกมิดเบิ่งเด้อ มันเป็นหนามนี่ มันเป็นหนาม แต่ว่าเป็นผักที่แซ่บ เป็นเคีย บ่าวมีเอิ้นหน่อสวรรค์น่ะ ผู้ใดสิเอิ้นกำลังควายถึก เอิ้นกำลังเสือโคร่งช้างป่าอีหยังก็ว่าไป บ่าวมีเอิ้นว่าหน่อสวรรค์ หากินยาก คันบ่แม่นบ่าวมีติปิดตีปีเนี่ยมานี่ หากินบ่ได้ดิโกมิด แม่ คันบ่ติปิดตีปีเนี่ยนี่หากินบ่ได้ เขาเอิ้นหน่อสวรรค์น่ะ อื้อหือ มันความลื่นๆ เป็นเจลลี่ เจลลี่ ส้มๆ จักหน่อย
คล้ายๆ แป้งบ่ กินลิ้นขวาบ่
ส้มๆ จักหน่อย ลื่นๆ แบบเฮากินเจลลี่อะ แล้วก็เฮากินวุ้น
โอ้ ออกวุ้นบ่
หน่อนี่บ่ขมเลย ปกติมันสิมีขมนำจักหน่อยเด้ แต่ว่าหน่อนี่บ่ขมเลย บ่มีความขมเลย มีส้มๆ เหมาะสำหรับอีหลีไปยำใส่กุ้งสดนี่ บ่มียำหมูสับกุ้งสด อื้อหือ กินกับลาบกับก้อยกุ้ง
จะบอกอะไร
เอ้า ว่ามึง เนี่ยให้ตัวได้ ยายบ่าวมีตัวได้
เอา เริ่มมั้งครับ พี่ หน่อสวรรค์เพิ่นว่า
หักเอา พี่ ยำได้อยู่ดอก จ้ำแจ่วเบิ่ง
เพิ่นว่าหน่อสวรรค์ครับ
หน่อสวรรค์
ผมก็เคยกินอยู่ ผมบ่เคยกินปานนี้
เออ
ใส่แจ่วครับผม
อย่าว่าขาด ยำว่าขาด อันนั้นก่อนให้เลยได้หามาปรุงไว้หม่องเก่าเด้อ
บ่
ถืกน้ำลายแล้วบ่เอาเด้
กูจักอยู่ แต่ว่ามันจะเฮ็ด เขากล่องๆ อยู่
เข้าแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวมันจะได้ไป
หน่อสวรรค์ ของแท้
แค่ว่าแค่สั่งแค่บ่มีครับผม
มันสิเป็นยาเย็น บ่าวมีว่ามันเป็นเรื่อง
หน่อสวรรค์เพิ่นเอิ้นเนาะ
หน่อสวรรค์
มีหนาม แต่กินยอดมันเลย อย่าไปกินอันเสี้ยนเด้อ
เสี้ยก็กินได้ เนื้อก็กินได้
ได้เยอะมาให้ยำได้ว่าซั่นเด้ ความหมาย อันนี้มันจะแซ่บอีหลีน่ะ บ่ว่าครับ ห่างเหินโดนแล้ว กลัวมิดปอบมิดซาง บ่เป็นปอบเลยนี่ในวัดก็ย้านคือกัน
อยู่ในวัดย้าน
ย้าน เพราะว่าคาถาเพิ่นหลาย
มันแต่กว่าเพิ่นปิ้งมาวัดก็เสร็จเฮา บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศแบบนี้อะ
บ่วังเวงหรอกครับผม แต่ว่าอยู่ได้ครับ
ส่วนวัดบ้านบ่าวมี ผู้ใดอยากฮู้ พิกัดอยู่ที่วัดบ้านสร้างช้าง
ตำบลไผ่
ตั้งอยู่บ้านสร้างช้าง ตำบลไผ่ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร สิว่าบ่าวมีบ่ให้ข้อมูลไว้อยู่กัน คันอยากมากินผักข้าววัดผักข้าวพระนำบ่าวมีก็มาได้ หรือว่าอยากมาเที่ยวชมวัดอันสวยงามสงบร่มรื่นจิตใจเป็นอย่างยิ่ง ยามเครียดๆ เข้ามาวัด โอ้ย พี่น้องผม หายเป็นวิตถิ่มความเครียดความใด ลองมาเบิ่งเด้อ วัดบ้านสร้างช้าง ตำบลไผ่ทรายมูล ยโสธร มาหาบ่าวมีก่อนก็ได้ บ่าวมีพาเข้ามาเที่ยวมาเล่นนำพระอาจารย์เพิ่นพี่น้องนะ
กินเนาะมึง
ใช่ ว้าว
บ่ มึงกินเลย กินบ่ได้
ว้าว ว้าว
กินมันแบบ โอ้ อันนี้คือปิ้งปลาเนาะ
อือหือ
แซ่บไข่ แล้วมักไข่ออกเนาะ มัก มันจะส้มปลาไข่แซ่บ กินข้าวตรงนี้ใส่ เห็นเพิ่นอยู่
มีไข่ตัวเดียวนั่นบ่
มันอาจสิมีดิเนี่ย
แกกินเนี่ย ไข่มีอะไร
ไข่หยัง ปลาไข่ฤดูไข่
โอ้ พี่น้อง ไข่จึ้งๆ ไข่เน้นๆ น่ะ
ของแท้ครับผม เจ้าแม่บ่แม่บ่จัก
มันก็สิแซ่บพวกตัว
แซ่บอยู่ไข่เนาะ ปลาผัวนี่ปลาแม่ มีไข่อยู่ โอ้ย กูอยากกินมันเลย
ปลาแดกคันเจ้าซีกได้นี่สิแซ่บแท้เด้
บ่ต้องกบกมือของกู
ห่วย อย่ามาสีกกันว่าจั่งซั่น
บ่แล้วกูคือพ่อลุงเพิ่นเนาะ สีกให้กินแล้วเพิ่นย่านติดมือ สีกแล้วเพิ่นกินเฉย บ่ไปทางปลามกัน กูมักปลาแดกตอนกูมักอยู่ เจ้าก็มีปลาแดกตัวงามกูใส่แก้วสีกบาง
นั่น
ใส่คนใส่พี่ โอ้ย มันสอนมึงเลยกูบ่บอกดอก บ่ว่าเพิ่น นั่นครับพี่น้องครับผม กูว่าเป็นสอบบอก กูพยายามบอกว่าเป็น นี่ก็ต้องบี้ มันต้องบี้ โบราณหายาก กูเห็นอยู่ต้นนี้ มันก็บอกต้องบี้ ติดโค้ง ติดว่า
เออ มันกินได้บ่บักตังบี
มันกินได้
พี่น้องว่าบักตังบีกินได้บ่ครับ คัน
ได้ ได้ คันมันสุก
ว่ามันเป็นรสชาติแนวใดนั่นน่ะ ต้นบักตังบี
มันออกหวาน
ฮะ
คันมันสุกนี่หรอก มันเป็นคือกาว
ก็นั่นแหละ มันสิบ่คาท้องบ่
บ่ เดี๋ยวต้องกินมันใหญ่นี่ ทำเนี่ย
เจ้าว่าง่ายๆ เจ้าเคยกิน
แม่นอยู่พุ่น นั่นน้องเห็นเจ้าบ่หน้าบอกลุงซื้อแต่หน้าเขายังไง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กูเห็นมีบักตังบี
เฮ้ย เดี๋ยว บ่าวมีสิกินให้เบิ่ง ซั่นบ่าวมีเป็นคนที่
บ่ว่าตอนนี้บ่ทันใหญ่ที่
ท้าทายระบบอยู่แล้วเออ
บ่ทันใหญ่เด้
ไข่ไหม ไข่จึงๆ
กิน กิน กิน
ไข่จึงๆ
โอ้ย เจ้าพันโตว่าจัก พี่น้องครับผม ทุกคนนะ
เป็นล้านตัวพุ่นล่ะ
แม่น แต่ว่ามันบ่ได้เพาะบ่สุดโตดอก
ไม่เอาไป
บ่ว่า อันนี้น้ำเนาะ
น้ำเปล่า
อันนี้เห็นพวกไทยรัฐซื้อมา มาจะใส่บ่จัก เขาขายบ่หม้อน่ะ บอกที่เดียวกูบอก เอาไปทำนี่ กูแม่ก็บ่กิน ซุมเสียมากูบ่กิน กูหยำบ่แตก ตัวตรงๆ มาเด้อพี่น้องครับผม คิดฮอดทุกคนเลยครับผม บ้านไผ่
โกมิด
เล่าเยอะเด้อครับผม โกมิดละ
โกมิดมา
สร้าง
คุยกับ FC
ลงบ่ลงสร้างบ่ FC บุญมีเด้อ บ่ว่าข่อย ข่อยก็เป็นมานำเพิ่น แค่มีเห็นเพิ่นไปชวนมาแล้วคือ มีความภูมิใจอยู่ครับผม
ครับผม
ดีหลายสร้างแต่ว่า
ครับผม
ร่วมกัน เป็นหยังกับ
ปิ้งไก่พาเข้าวัดกับโกมิดกับใดเนาะพี่น้องเนาะ
หลายมื้อบ่ได้ไปหายาย มันไผว่ายายดอก นอนบ่มีรถนะ แล้วมื้อนี้คือจักได้บ่นี่ กับหนึ่งฝนตกฝนดินเนี่ย มันชวนพอสนอง น้ำหัวอยู่บ่ จะโวยวายจะว่าบ่แห้งเด้อ จะว่าบ่มีน้ำเด้อ
มันบ่ค่อยมีนะ
ว่ามันบ่ทันตกแห้งปานนี้ อยู่แก่ให้หน้าเจ้าอยู่ อย่าซีเรียสกับหน้า มึงเป็นผู้เฮ็ดดีบ่มา
เฮ็ดดีข่อย
เฮ็ด
ว่ามันเจ้าพอสิบ่เฮ็ดนา
บ่แล้ว การลงทุนไผเป็นผู้เฮ็ดล่ะ มันลงทุนระดมน่ะ ผู้เว้ารถ ผู้เว้าเป็น
ห้อมเว้าเป็น เบิดขวดน้อยห้อมเว้าเป็น
แม่นครับผม ผักบ่มีขาเหล็ก
มาพี่น้องผม
มา บ่มีครับ บ่มี บ่มีขาเหล็ก
ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง
เบิ่งครับผม
บรรยากาศแบบนี้
เบิ่งเพิ่น
มาเด้อ มาเที่ยวมาชมได้ บ่าวมีบอกแล้ว พระบ้าน วัดบ้านบ่าวมีสวยงาม สงบจิตสงบใจได้พี่น้องผม มีหลายมุมให้เลือก ด้วยพระพุทธรูปมากกว่า หนึ่ง สอง สาม มากกว่า 30 องค์
ไปเบิ่งแล้ววัด แต่บ้านเพิ่นก็เป็นที่บ้านที่
เคารพนับถือของไทบ้านไทเมือง
บ่ได้อำเภอพุ่นละ
ไทอำเภอในตำบลก็คือวัดใดใกล้เคียงเฮาไปทุกวัดดีเบิดพี่น้อง ทุกวัดดีเบิด อยู่ที่เฮาว่าไสศรัทธา เฮาใกล้หม่องใดเฮาไปหม่องหั้น หรือว่า
แม่น
ศรัทธาวัดบ้านบ่าวมีอยากมาเที่ยวมาชมบ่าวมีก็พานำชมได้ บ่มีปัญหาพี่น้องผม
แล้วก็เพิ่นก็แบบ
ทุกอย่าง ทุกอย่างเป็น ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเบิดเนาะพี่น้อง
ดีใจอยู่ครับพี่น้อง ย่องครับผม ย่องๆ ครับผม
ครับ
หมู่ 1 หมู่ 2
ครับ
มันในหยังก็บอกว่าอย่าคุยบ้านเพิ่นเถาะ เจ้าเพิ่นลงทุนหยังก็สร้างสามตัวเนาะ เพิ่นจัดงานหยังบ่ เพิ่นเจ้าคณะตำบล เพราะนิสัยเป็นเจ้าอำเภอ ก็ยอมรับอยู่ หมายถึงว่าฮอดผู้นำพุ้นละ สู่อันนี้ครับผม